มีประเด็นฮอตเกี่ยวกับแวดวงการหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับคำล่าลำละครนะคะ ที่ล่าสุดประกาศยุติบทบาทในคณะหมอลำเพชรลำเพลินไปแล้วค่ะพี่น้อง ซึ่งทุกฝ่ายก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจง เกี่ยวกับกรณีที่คำล่าได้อำลาเวทีเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวบอแบก็อยากออกมาเว้า ในกรณีเกี่ยวกับสาวคำหล้า ในมุมมองของช่างแต่งหน้าก็คือช่างแต่งหน้าภูมิใจเนาะภูมิใจเมคอัพ เพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดเกี่ยวกับกรณีของคำล่าลำละคร ที่ตอนนี้ได้หอบผ้าข้ามโขงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ออกมาไลฟ์สดประกาศยุติบทบาท ในคณะหมอลำเพชรลำเพลิน ซึ่งหลายๆ คนก็ออกมาชี้แจง โตคำล่าเองก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงประเด็นนี้ แม่พรก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน ที่คำล่าอำลาเวทีเพชรลำเพลิน แต่ละคนก็มีเหตุผลเป็นของตัวเอง และบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ ก็เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับกรณีนี้อย่างถล่มทลาย กรณีของคำล่าเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สาวโบแบที่พูดถึงในมุมมองของช่างแต่งหน้า ก็คือภูมิใจเมคอัพของพี่ภูมิใจเกี่ยวกับกรณีของคำล่า เอาไปฟังพี่ภูมิใจจากท่อนหนึ่งตอนหนึ่งเนาะที่เฮาตัดออกมาจากทางช่อง TikTok ที่พี่ภูมิใจเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดทางช่อง TikTok พูดถึงกรณีของคำล่าลำละคร ไปฟังค่ะพี่น้อง
มีอยู่บ่คิดอยากขึ้นเวทีก็ขึ้นคิดว่าอยากขึ้นก็บ่ขึ้นคิดอยากหนีไปนอนก็ไปนอน นี่ล่ะพี่น้องผู้เฮาเฮ็ดงานนำน่ะ มันสิส่ำใดบัดเนี่ย
ค่ะ
ผู้เฮาอันนี้นำน่ะผู้เฮาแล่นนำอ่ะ
อืม
เดี๋ยวสิมีอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวภูมิใจจะมาพูดอีกคลิปหนึ่งอันนี้เอาประเด็นนี้ก่อน
ค่ะ
อีกงานเจ้าของก็คือนางบ่ได้มีความรับผิดชอบเลยไม่ได้มีความที่จะเป็นศิลปินเลย
อืม อืม
ตามที่หนูดูแลศิลปินมาหลายอ่าหลายคนอยู่นะครับถึงบ่ได้ดูแลระยะยาวระยะสั้นก็ตามหนูพ่อหูว่าผู้ใดเป็นศิลปินที่มีความรับผิดชอบ หรือบ่มีความรับผิดชอบ
อืม
จะรู้เลยพี่น้อง
อืม
คือนางก็ไม่ได้เคารพกฎของวงเลย
อา
ไม่ได้ทำอะไรตามกฎของวงขององค์กรเลย
ค่ะ
นั่นแหละพี่น้องเข้าใจเนาะ
อืม
มันมีอยู่บ่คิดอยากขึ้นเวทีก็ขึ้นคิดว่าอยากขึ้น
นี่นะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งในไลฟ์สดที่พี่ภูมิใจเมคอัพเพิ่นได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับกรณีนี้ เพิ่นก็พูดประมาณว่ามันมีอยู่บ่เป็นศิลปินเป็นหมอลำหมู่ คิดสิอยากขึ้นเวทียามใดก็ขึ้น คิดที่สิบ่อยากขึ้นเวทีก็บ่ขึ้น เฮ็ดตามอำเภอใจนั่นล่ะพี่น้อง อยากไปนอนก็ไป บ่อยากอ่าลำบ่อยากร้องก็หนีไปนอน มันเฮ็ดงานบ่เป็นเวล่ำเวลา แบบนี้มันสมควรแล้วบ่ มันมีอยู่บ่ คนเฮ็ดงานนำมันก็เฮ็ดงานนำลำบาก อ่า นี่ในฐานะในมุมมองของพี่ภูมิใจที่พูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้ แล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก นะคะของพี่ภูมิใจเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของเพิ่นเหมือนกันเกี่ยวกับกรณีนี้ เกี่ยวกับว่า เออ เพิ่นก็โพสต์เป็นนัยยะดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง พี่ภูมิใจเพิ่นก็ได้โพสต์เมื่อวานนี้ เพิ่นก็บอกว่า ตาสว่างไปเนาะจ้า อ่า อันนี้ค่ะคือเป็นเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ ของอ่าพี่ภูมิใจเพิ่นก็โพสต์ข้อความนี้ แล้วก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์มาบอกว่า ดูรู้ตั้งแต่เข้ามาแล้ว ไม่ได้ตามที่หวัง ร้องไห้ไม่ยอมไปไหน เลยบอกไม่มีที่ไป ขนาดเจ้าของวงออกมาชี้แจงแล้ว เอฟ ซี หลายๆท่านคงเข้าใจ คนที่รู้และเห็นคือคนที่อยู่ในวงและเจ้าของวงเท่านั้น ใครไม่เข้าใจเนื้อหารายละเอียด ไปดู YouTube ช่อง เพชรลำเพิน แม่พรได้ชี้แจงตามคลิปแล้ว คนอยู่ก็สู้ต่อไปค่ะ แค่นั้นทำมาหากินต่อไปทุกคน อ่า บางคนก็บอกว่า เอาที่นางดอกไม้เว้ามันเป็นเรื่องจริง หล่างจนเลือกแล้วเด้อลูก อ่า เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของบรรดา เอฟ ซี นะคะ บางคนก็บอกว่าหอบฝันข้ามโขงไปแล้ว ลาวต้มไทย อ่า อย่างประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นการชี้แจงประเด็นนี้ว่าเป็นหยังเพิ่นถึงออกมาพูดแบบนี้ แม่พรก็ออกมาพูดตรงกันกับที่พี่ภูมิใจพูดก็คือ คิดอยาก คิดอยากขึ้นเวทียามใดก็ขึ้น คิดบ่อยากขึ้นก็บ่ขึ้น อ่า เครียดให้ก็เว้าบ่ฟัง เครียดให้ก็หนีไปนอน อยากนอนยามไหนก็นอน เป็นทำงานบ่เป็นเวล่ำเวลา อยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็บ่เฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ล่าสุดก็คือกลับบ้านไปแล้ว กลับลาวไปแล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้ทุกคนรอบข้างที่ได้รับผลกระทบ เพิ่นก็ออกมาเว้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นแม่พร เป็นพี่ภูมิใจ เป็นหลายๆท่านที่เพิ่นอยู่เกี่ยวได้รู้เรื่องเกี่ยวกับกรณีนี้ ก็ต้องถือว่าเหตุผลของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป แต่เท่าที่ฟังพี่ภูมิใจกับแม่พรเว้ามาเนี่ยก็คือเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็คือเพิ่นเข้ากับคนในวงบ่ได้ อ่า หนึ่งแล้วก็เพิ่นเฮ็ดงานบ่เป็นเวลา เฮ็ดงานตามอำเภอใจ อยากไปก็มาไป อยากมาก็มา อยากเฮ็ดก็เฮ็ด อยากร้องก็ร้องอยากรำก็รำ
ไม่มีความรับผิดชอบ
บ่ค่อยมีความรับผิดชอบ อืมในความคิดของ
ในมุม
ในมุมมองของ อ่า ที่เจ้าของ ที่ อ่า แม่พรกับพี่ภูมิใจออกมาเว้าน่ะ คือบ่มีความรับผิดชอบในงาน ซึ่งคนที่เฮ็ดงานอยู่นำเนี่ย มันก็เฮ็ดลำบาก พี่ภูมิใจเพิ่นก็แต่งหน้าให้ มันก็แต่งลำบาก และหลายคนก็บอกอยู่ว่า เออ เข้าใจแล้วว่าเป็นหยังภูมิใจนั่นจั่งเซาแต่งหน้าให้ อ่า จากเป็ดน้อยนี่มันบ่แม่นเป็ดน้อยแล้วตอนนี้ อ่า บางคนเพิ่นก็ออกมาบอกแบบนี้ บางคนเพิ่นก็บอกว่าตาสว่างแล้วล่ะ รู้ อ่า คิดอยู่ว่าอยากให้พี่ภูมิใจเนี่ยออกมาเว้า ออกมาโพสต์อิหยังแหน่ แต่สุดท้ายพี่ภูมิใจก็ออกมาเว้าออกมาโพสต์ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นได้ตาสว่าง ก็ตอนนี้พี่ภูมิใจถามว่าตาสว่างไปเนาะจ้า เอฟ ซี เพิ่นก็บอกแล้วว่าตาสว่างเนาะ ถ้าสิเฮ็ดงานกับคนบ่มีความรับผิดชอบ เพิ่นก็บอกว่ามันไปนำกันยากพี่น้อง กะแม่นความเพิ่นอยู่ เพราะว่าหมอลำหมู่เนาะ มันก็ต้องเล่นเป็นเวล่ำเวลาเดะ เราไปเล่นงานใด เราไปเล่นหม้องใด เราเล่นกับ เราอยู่กับคนหมู่หลาย สองสามร้อยชีวิต มันก็ต้องมีคิว มีเวลา มันต้องรันกันไป คนนั้นขึ้นเวลานี้ คนนี้ขึ้นเวลานั้น คนนั้นมาตอนนี้ คนนี้มาตอนนั้น ต้องร้องขึ้นร้องตอนนี้ บ่แม่นว่าเราสิอยากร้องก็ร้อง บ่อยากร้องเราก็ไปนอน หนีไปนอน อ้าว อยากแต่งหน้าก็แต่ง บ่อยากแต่งเราก็บอกช่างแต่งหน้าจั่งซี้ มันก็ มันก็บ่แม่น เพราะว่าการทำงานเป็น professional เป็นมืออาชีพ คือต้องตรงต่อเวลา ต้องรู้จักว่าคนส่วนใหญ่นี่เขาคอยเราบ่ ต้องรู้จักว่าคนส่วนหลายนี่เขาเฮ็ดงานไปในทิศทางแนวใด บ่แม่นว่าเราสิมาเฮ็ดตามอำเภอใจของเรา มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ก็อยากฝากไว้นั่นล่ะพี่น้อง คือสาวบัวแบ้ก็บ่ได้อยู่ฝั่งใดฝ่ายใดเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวแบ้เป็นแอดมินที่นำเสนอข่าวทุกมุมทุกมองที่ อ่า ทุกมุมมองที่ทุกคนนะคะ เพิ่นได้ออกมาชี้แจง อันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งที่พี่ภูมิใจช่างแต่งหน้าเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดเว้าสู่พวกเราฟัง สาวบัวแบ้ก็ เออ ฟังพี่ภูมิใจแล้วก็มีเหตุผลก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ส่วนของแม่พรสาวบัวแบ้ก็ได้ฟังก็คล้ายๆกับพี่ภูมิใจนี่ล่ะพี่น้อง ก็แบบเดียวกันก็เข้าใจหัวอกแม่พรคือกันเนาะ เป็นหัวหน้าคน เป็นคนที่ดูแลคนหลายคน ก็เมื่อยใจ ถ้าสิเป็นแบบอยากมาก็มา อยากไปก็ไป บ่อยากเฮ็ดก็บ่เฮ็ด อยากเฮ็ดก็เฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง อยากนอนก็นอน ทั้งๆที่คนอื่นเขาเฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาเรื่องราวข่าวสารในแวดวงการหมอลำเนี่ยมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ